เรียกว่าเป็นการรวมตัวกันล่วงหน้าก่อนจะถึงเทศกาลปีใหม่ไทย หรือวันสงกรานต์นั่นเองค่ะสำหรับสองพิธีกรตัวมัมอย่างชมพู่อารยาและแอฟทักษอร ขณะที่บันทึกเทปรายการสามแซ่บไว้ล่วงหน้า งานนี้ทีมงานจึงได้ถือโอกาส ขอรดน้ำขอพรสองสาวกันเป็นแถว โดยมีหนึ่งในทีมงานพูดขึ้นว่า ขอให้มีแฟนหล่อเหมือนแม่ เรียกว่าสร้างรอยยิ้มให้ เอฟ ซี ที่ได้เห็นคลิปนี้กันอย่างที่สุดเลยล่ะค่ะ แต่เอเอเอแฟนแม่ชมก็หล่อจริง แล้วแฟนแม่แอฟใช้นนกุลแล้วใช่ไหมคะ ยอมรับทางอ้อมอันเนอะเขินตามเลยทีเดียวค่ะ
หล่อเหมือนแม่ เยอะๆบวกบวก